ครับผมสวัสดีครับ ครับอยู่กับบ่าวพลคนสกลเช่นเคยครับ ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ครับก็พามาดูอีกหนึ่งหน้างานนะครับ ลง YouTube YouTube ก็ตอนนี้ก็กำลังทำการผูกเหล็กนะครับ กำลังผูกเหล็กวัดระยะนะครับ ให้ได้ไปตามแบบนะครับ เป็นไปตามแบบแปลน หรือสะพานนะครับ แล้วก็ทำเป็นบล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ แน่ลง YouTube ด้วยนี่ลง YouTube ด้วยนี่ ดูนะครับวันนี้ใครมาบ้างนะครับ <laughs>
จ่อกล้องกับจ่อว่างมันตรงกันเลยอย่าไปจ่อ
เห็นหน้าเลยนะอย่าเห็นแต่ดากได้เลยนี่
จ้องเตี้ยมองมีดากมีนมมี
กำลังเร่งนะครับ ว่าจะเทวันนี้นะครับ
โอ้โห
<laughs> เห็นบ่เอามือนี่เลยบ่ <laughs>
มื้ออื่นเนี่ยบ่แน่
วันนี้ว่างงาน
ว่างงานแล้วเอาให้มันเสร็จบ่ <laughs> ครับก็มี หลายๆคนนะครับที่ถามมาว่าทำไมกดติดตามไม่ได้นะครับ ก็ใครที่ดูผ่านทาง Facebook นะครับ หรือผ่านทาง ไลน์ นะครับ บางคนนะครับ จะกดติดตามไม่ได้นะครับ ก็จะถามว่าได้สมัครเป็นสมาชิกหรือยังนะครับ ง่ายๆครับ วิธีกดติดตามนะครับ ให้เราเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าบ่าวพลคนสกลนะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามตรงนั้นเลยนะครับ ช่อง YouTube จะไม่ถามอะไรเลยนะครับ จะสามารถกดติดตามได้เลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เบอะมาอย่างเบอะ
แดดก็ร้อนนะครับ คนก็ใจสู้นะครับ
เบอะ อย่าอะไรสุด ก็ต้องลุก
ให้ชองเลยสิ ให้ชุดพอเลยแต่ชุดพอเลยสิ เฮ้ย เพื่อหนึ่งชุด
ก็วันนี้ก็คงผูกเหล็กนะครับ ผูกเหล็กให้ได้ระยะนะครับ ให้ครบตามจำนวน แล้วก็อาจจะมีเข้าแบบไว้บางส่วนนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก นี่ก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวพลกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดู ตอนที่เข้าแบบเสร็จแล้วเทนะครับ อีกทีนึงนะครับ ค่อยมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ว่างานถึงไหนถึงไหนนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ ดูได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ